ขึ้นเขาไปเก็บบอนพญาจงอางกันค่ะท่านผู้ชม ตามมาค่ะไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บบอนพญาจงอางกันนะคะ ท่านผู้ชมที่สวนยางเราเองนะคะ ท่านผู้ชม ไปดูว่ามันเยอะขนาดไหนค่ะ ท่านผู้ชมไป ตามไปดูกันค่ะ <laughs>
ตามไปดู
ตามทางก็จะประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ท่านผู้ชมดูดิ สองข้างทางนะคะ ท่านผู้ชมก็จะเยอะประมาณนี้ค่ะ เราเจอแล้วนะคะเนี่ยเยอะมากค่ะ ท่านผู้ชม นี่ ไปดูข้างหน้ากันค่ะ
ไปดูดงต้นเล็กก็มีต้น
ต้นเล็กก็มีต้นใหญ่ก็มีค่ะเขาจะมี พญาจงอางนะเขาจะมีขาสีดำแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม แล้วขาสีขาวแล้วก็ขาลายก็มีนะคะเขาหาดูดิ สวยเนาะ เนี่ย สวยจริงเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกต้นหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ย ดูดิมันสวยเนาะ ธรรมชาติ ต้นเล็กๆนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยต้นเล็กของเขานะคะ ท่านผู้ชมเนี่ย เล็กๆนี่ใช่หมดเลยค่ะ ท่านผู้ชมเนี่ย ใช่หมดเลยบอนพญาจงอางนะคะ ที่ภาคใต้ ที่อำเภอสีชน นี่สวนยางนะคะสวนยางเราเองเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะเขาก็เลยอยู่ได้ นี่ต้นเฟิร์นก็สวยค่ะ ท่านผู้ชมดูดิ นี่ดูต้นของเขาดิเนี่ยเขาจะไม่เหมือนแถวบ้านเราเนาะ ต้นเฟิร์นเขาก็จะสวยประมาณนี้ค่ะ ท่านผู้ชม ดูดิสวยอะ นี่ทั้งหมดเลยค่ะ ต้นเฟิร์นดูดิ สวยมาก
ไปปลูกต้นนี้ก่อน
เดี๋ยวเราจะเก็บต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ไป เราจะแจกให้ FC นะคะ เราจะแจกให้ท่านผู้ชมนะคะ เนี่ยท่านผู้ชม ดูต้นนี้เนี่ยมันสวยค่ะ ท่านผู้ชมคะนี่ ดูดิอันนี้เป็นสีขาวนะคะ ท่านผู้ชมดูดิ ดูหัวเขาใหญ่ๆค่ะ ท่านผู้ชม อันนี้เป็นสีขาว นี่เราจะเก็บไปนะคะ เก็บไปให้ท่านผู้ชม อันนี้เป็นขาสีดำค่ะ ท่านผู้ชม เนี่ย อันนี้เป็นขาสีดำอันนี้เป็นขาสีขาวนะคะ เขาเลี้ยงง่ายนะคะ พญาจงอางเนี่ยเขาเลี้ยงง่าย เป็นพืชที่เลี้ยงง่าย เขาตายยากด้วยค่ะ ท่านผู้ชมเขาไม่ค่อยตาย นี่ เอาต้นเล็กไปเราจะส่งได้ง่ายค่ะ ท่านผู้ชม ถ้าเราเอาต้นใหญ่ไปเนี่ย เราจะส่งได้ยาก ก็เนี่ยเอาต้นเล็กประมาณนี้แหละค่ะ ส่ง สวยๆเลยค่ะ ท่านผู้ชม นี่ก็จะมีขาลาย แบบนี้จะเป็นขาลายค่ะ ท่านผู้ชม ท่านเห็นไหมเนี่ย แบบนี้จะเป็นขาลายค่ะ เนี่ย ขาของเขาก็จะสวยนะคะพญาจงอาง เยอะมากค่ะ ท่านผู้ชม ดูดิ โห เก็บไม่หวาดไม่ไหวค่ะ เอารถ10 ล้อมาใส่ เอาก็น่าจะไม่หมดนะคะ ท่านผู้ชม เป็นสวนเลยค่ะ ท่านผู้ชมดูดิ ดูดิ เป็นสวนเลยนะคะ เนี่ย เยอะมาก ดู นี่นะคะท่านผู้ชมขาเนี่ยดูดิ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาแจก FC นะคะ เนี่ยจะเก็บไป20ต้นค่ะท่านผู้ชมเยอะมากค่ะเยอะจริงๆเราจะส่งแต่ต้นเล็กๆนะต้นใหญ่เราไม่ส่งนะคะท่านผู้ชม
จับที่โคนจะไม่ช้ำ เวลาดึง
นี่นะคะท่านผู้ชม เราจะส่งต้นประมาณนี้ให้แด่ท่านผู้ชมนะคะเราแจกฟรีนะคะเนี่ย เนาะ นี่เอาต้นประมาณนี้กำลังสวยค่ะท่านผู้ชม นี่สวยๆเลยนะคะ เราจะเอา20ต้นค่ะแจกให้ FC นะคะท่านผู้ชม เยอะมากเลยท่านผู้ชมค่ะ นี่เราเอาไปไม่เยอะนะคะประมาณ20ต้นนะคะ เราจะเอาไปแจกให้ FC นี่เขามีดอกแล้วนะคะท่านผู้ชม ดูดิอันนี้สวยอันนี้ก้านดำเลยค่ะอันนี้เราจะเอาไปปลูกเองนะคะท่านผู้ชม นี่หลังจากที่เราเก็บได้เยอะแล้วนะคะท่านผู้ชม เราก็จะ กลับแล้วนะคะท่านผู้ชม หลังจากที่เราเก็บได้เยอะแล้วเราก็จะกลับแล้วกำลังเดินขึ้นเขาค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ ก็จะเดินขึ้นมาตามเขา ก็จะเหนื่อยหน่อยๆค่ะท่านผู้ชม
นี่
นี่ตามทางเราก็จะเจอดอกไม้ป่านะคะท่านผู้ชมดูดิ สวยเนาะ นี่ธรรมชาตินะมักจะหาโอ้เจอเห็ดด้วยพ่อเห็ดโคน นี่
ใช่เหรอ
ใช่ อ๋อ ใช่ใช่ นี่เราเจอเห็ดโคนด้วยค่ะท่านผู้ชม ดูดิ
แสดงว่าต้องมีเหมือนกันนั่น
เออพ่อลองหาดูดิ เราเจอเห็ดโคนป่าค่ะท่านผู้ชมดูดิ ต้นเบ้อเร่อเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ดูดิเจอดอกไม้ป่าด้วยเจอเห็ดโคนป่าด้วยค่ะท่านผู้ชมโอ้ดูดิต้นเยอะเบ้อเร่อเลย ดอกเบ้อเร่อเลยเดี๋ยวลองหากลุ่มเขาก่อนเนาะเขามีไหมนะคะท่านผู้ชม เขาน่าจะมีอีกนะ เดี๋ยวลองหาก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดูดิดอกเบ้อเร่อเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะดูดิแต่นี่เขาแก่แล้วนะคะท่านผู้ชม เขาแก่แล้ว นี่แก่แล้วค่ะท่านผู้ชมแต่ดอกใหญ่มาก เอาไว้เป็นเชื้อ
เอามัน
นี่ค่ะท่านผู้ชมกล้วยป่าด่างนะคะ เป็นกล้วยป่าเขาตอนต้นเล็กๆอ่ะเขาก็จะเป็นใบด่างแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม แต่พอเขาโตขึ้นหรือเขาแก่ขึ้นนะเขาก็จะไม่มีด่างแล้วนะคะ ท่านผู้ชม นี่ ดูดิน่ารักเจตมุตะมิดูดิ เขามีออกเครือด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่เขามีลูกออกลูกให้เรากินด้วยนะคะ ท่านผู้ชมดูดิ เนี่ยตอนเล็กๆเขาก็จะด่าง พอเขาแก่มาเขาก็จะไม่มีด่างแล้วค่ะเนี่ย อย่างนี้เขาแก่แล้วนะคะ ท่านผู้ชมด่างเขาก็จะหายค่ะ ท่านผู้ชมเนี่ยด่างเขาก็จะหาย แต่อันที่ยังไม่แก่ด่างเขาจะก็ยังมีด่างอยู่นะคะ ท่านผู้ชมนี่กล้วยป่าค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมดูดิ
แค่ไว้ก่อนนะ
หลังจากที่เรากลับมาแล้วนะคะท่านผู้ชมขาเนี่ยเราก็จะเอาเขามาแช่น้ำไว้ก่อนนะ ทำแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม
เยี่ยมมาแล้ว
พ่อเอาแช่ดีๆดิเอาลงทีละต้นละต้น เดี๋ยวมันไม่ถึงน้ำ สวยนะ อันนี้สวยนะ นี่สวยค่ะท่านผู้ชม อันนี้เดี๋ยวเราจะปลูกเลยนะคะ เรามีกระถางมา เราเอากระถางมาแล้วนะคะ สวยมากเนี่ยท่านผู้ชมค่ะดูดิเขากำลังมีดอกเนี่ย สวยจริงๆเลยดูแต่ไม่รู้จักว่าเขาชื่อว่าอะไรนะคะ ท่านผู้ชม นี่หลังจากที่เราขึ้นไปบนเขานะคะ ไปเก็บพญาจงอางมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม นี่หนูเก็บต้นเล็กมาด้วยนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่อยากได้ต้นพญาจงอางนะคะ หนูให้10 คนนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าท่านต้องเสียค่าส่งเองนะ ก็ คนหนึ่งก็50 บาทเนาะ นี่ค่าส่งนะคะ50 บาทนะคะ หนูก็ด้วยนะคะ ท่านผู้ชม มีสีดำสีดำแบบนี้นะคะเนี่ยต้นเขาก็จะเป็นสีดำแล้วก็ต้นเป็นสีขาวด้วย นี่ต้นเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม ต้นเป็นสีดำอันนี้ต้นเป็นสีดำค่ะท่านผู้ชมคะนี่ต้นเป็นสีขาวพอเขาโตมาเขาก็จะสวยเหมือนต้นใหญ่ ๆ ที่เราให้ดูนะคะ พอเขาโตมาก็จะสูงประมาณ เมตรหนึ่งนะคะ เมตรหนึ่งบางหรือบางที่ถ้าเขาปลูกได้ดีเขาจะชอบดิน ทรายร่วนซุยนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ย หัวใหญ่ ๆ เลยค่ะ ท่านผู้ชมนี่นะคะ ถ้าใครถูกใจนะคะ ก็หรืออยากได้นะคะ ก็แสดงความคิดเห็นมาหรือทิ้งเบอร์โทรศัพท์มานะคะ เดี๋ยวหนูโทรหาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องขยันเที่ยวชาแนลเรานะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ